สวัสดีครับ วันนี้ก็พามากินร้านแหลมเกตุนะครับ ตรง พหลโยธินนะฮะทางเข้านี่สวยมากนะ เป็นบุฟเฟ่นะครับ หัวละ 666 บาทนะครับ แต่ว่าผมไปซื้อโปรมานะฮะ10 คนขึ้นไปก็เหลือ 444 บาทนะครับ เป็นบุฟเฟ่อาหารซีฟู้ดนะฮะ ก็เดี๋ยวจะพามาลองชิมกันดูนะฮะ ก็เป็นรอบๆครับ ผมเข้ารอบ 11 โมงครึ่งนะฮะ อันนี้เป็นเมนูครับ ก็มีหลากหลายให้เลือกนะ มีพวกหอยนางรมตัวใหญ่ ๆ แล้วก็ให้เขาให้ติ๊กติ๊กติ๊กนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเขาไปเสิร์ฟที่โต๊ะนะฮะ ไม่มีตักเองนะครับที่นี่ หอยนางรมตัวใหญ่มากนะครับ แล้วก็พวกปลา และอันนี้ชอบมากเลยครับ
มีให้เซ็นด้วยว่า มีของสดเยอะ ถ้ากินปริมาณให้กินปริมาณที่พอดี ถ้ากินมากไปท้องเสียทางร้านไม่รับผิดชอบนะ บรรยากาศดูดีมาก โรแมนติก ถ้าพาภรรยามานี่ หรือพาแฟนที่กำลังจีบมา ผมว่าจีบติดแน่นอน นะ บรรยากาศดีมากนะครับ แต่งแนวคล้ายๆแนว loft นะ แล้วก็โล่งๆบรรยากาศโอเค
หรูๆหน่อยนะ มีพวกรูปปั้นนะครับ เป็นจีนผสมฝรั่งอ่ะผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ก็เขาก็จะจัดที่นั่งให้เลยนะฮะ ก็ โอเคมากสวยครับบรรยากาศดีนะครับ ถ้ามากับแฟนสองคนนี่ถือว่าโรแมนติกมาก วันนี้ผมมากับญาติๆครับ เต็มไปหมดเลย อันนี้อย่างแรกที่เลือกไว้เมื่อกี้นะครับ น้ำพริกไข่ปูนะฮะ แล้วก็กุ้งแช่น้ำปลานะครับ สดมาก อันนี้ แล้วก็มีน้ำจิ้มแยกมาให้นะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นส้มตำปูม้าครับเขาจะมีให้เป็นจานเล็กๆนะเท่าที่เราสั่งนะครับ ก็โอเค เนาะ อันนี้เป็นแกงส้มปลานะครับ แกงส้มปลาทอดอร่อยมาก รสชาติมันจะออกหวานๆนิดนึงอร่อยนะฮะ อันนี้เป็น กุ้งผัดบรอกโคลีเมื่อกี้เป็นปลา กระพงทอดน้ำปลานะครับ เป็นอาหารทะเลทั้งหมด อันนี้เกี๊ยวกุ้งครับ รสชาติผมถือว่าโอเคนะสำหรับอันนี้ อันนี้ไม่ใช่อาหารทะเลครับ เป็นหมูแล้วก็ไก่ทอดนะครับ แล้วก็สั่งมาเหมือนกัน ไม่มีตักเอง อันนี้เป็นทอดมันปลากายครับ อันนี้ทีเด็ดเลย ผมชอบมากปลาหมึกผัดไข่เค็มนะครับ อาหารทะเล อันนี้ก็กระหล่ำปีทอดน้ำปลาอร่อยครับ อันนี้กุ้งย่างเกลือครับตัวเล็กๆหน่อย ก็ผมแพ้กุ้งกินไม่ได้นะครับ อันนี้ก็พวกลวกต่างๆนะฮะ ก็สั่งมาให้หมดทุกอย่างนะฮะ มีทุกเมนูคือทุกเมนูผมสั่งหมดเลยนะฮะ หอยนางรมครับใหญ่มากครับ กินไม่อั้นนะ ภรรยาผมซัดก่อนเลยนะครับ ตอนกลางคืนมีตะกายข้างฝาแน่นอนนะครับ อย่างนี้ นี่เขาให้มา สั่งมาชุดหนึ่งก็จะมีอยู่ 4-5 ตัวนะครับ ใส่ถาดอย่างนี้มาสวยน่ารักดีฮะ เห็นภรรยากินได้ก็ดีใจดูท่ากินครับสุดยอดมากเห็นแล้วอยากกินมั่ง อันนี้ต้องลองเลยครับลูกชิ้นปลากายอร่อยมากเนื้อแน่นและไม่เหม็นคาวเลยครับ อันนี้ภรรยาผมกินคนเดียวผมว่าคิดว่าน่าจะสักประมาณครึ่งโลได้นะแกชอบมาก กะหล่ำปีผัดน้ำปลาอันนี้ของชอบภรรยาผมเลยแต่ว่าผมคิดว่าที่ไหนวะ ที่โรงเบียร์เยอรมันอร่อยกว่า แต่ก็เรามากินอาหารทะเลครับอย่างที่บอก นี่คำใหญ่นะ หน้าภรรยาผมเวลากินนี่ฟินจริงๆเลยเห็นแล้วแบบปลื้มอ่ะ อันนี้ของเด็ดมาก น้ำพริกปู ไข่ปูไข่ปู อันนี้คือที่เราสั่งนะฮะญาติๆผมนี่ขากินอยู่แล้วนะครับทุกอย่างในเมนูเราสั่งกัน3ชุด ยกเว้นหอยนางรมเราสั่งน่าจะ10กว่าชุดได้นะ10ชุดนะครับ คนหนึ่งกระบะหนึ่งได้นะ นี่ถ้ากินภรรยาผม ชอบมาก ทอดมันครับทอดมัน อร่อยมากครับหนุบๆทอดมันที่อร่อยต้องกินแล้วเหนียวเหนียวหน่อยนั่นแหละเด็ดของจริงนะฮะ สำหรับเด็กๆนี่กินได้นะทอดมันอันนี้ไม่เผ็ด ทอดมันบางเจ้านี่จะเผ็ดมาก นี่ที่สั่งเต็มโต๊ะ สังเกตนะครับทุกเมนูก็จะมาเป็นกระทะกระทะเล็กๆหน่อยนะถือว่าโอเคนะได้กินหลายๆแบบนะครับไม่อิ่มมากเพราะบางร้านบุฟเฟ่ต์เนี่ยเขาจะจัดถาดใหญ่มาให้อย่างเงี้ยไม่คุ้มต้องกินที่เล็กๆแล้วสั่งบ่อยๆเนี่ยคุ้มได้กินทุกอย่าง เห็นเต็มโต๊ะอย่างเงี้ยญาติๆผมกินหมดแน่นอนนะครับไม่เหลือไม่เหลือ มัวแต่ถ่ายครับลองกินเองบ้างครับซัดหอยหน่อยครับบำรุงนะฮะเพื่อลูกเพื่อลูก กินเสร็จต้องขอปี๊บมาลองเตะดูฮะนี่ ผมจัดคนเดียวประมาณ 7-8 ตัวนะ จริงๆก็ถือว่าไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ว่า ก็สดแล้วก็เนื้อแน่นใช้ได้เลย นะผมเคยกินใหญ่กว่านี้ อาหารทะเลที่นี่ผมบอกไว้เลยนะครับว่าสดทุกอย่าง ปลาหมึกนี่ก็กึดกึดกึดเลยกัดไปเสียงนั้นกึบกึบกึบนะฮะ อันนี้เป็นปลานะครับ สดชิ้นใหญ่มาก จริงๆแล้วน่าจะเป็นปลากระพงนะผมก็ไม่แน่ใจนะครับหรือปลาเก๋าเนี่ยแหละ แต่น้ำจิ้มเขาก็ใช้ได้นะผมว่า ตรงนี้เป็นพุงปลานะครับผมชอบกิน อร่อยอร่อย นี่ต้องราดน้ำจิ้มนิดนึงน้ำจิ้มเนี่ยสุดยอดของเด็ดเลยเขาเรียกว่าน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวมั้งครับ อันนี้ก็กะหล่ำปีผัดน้ำปลาแต่ผมว่าที่ โรงเบียร์เยอรมันอร่อยกว่า เนาะ อย่าไปซีเรียสครับที่นี่มากินอาหารทะเลครับบุฟเฟ่กินเท่าไหร่ก็ได้ จัดอีกแล้วครับ มีดีดมีดีด มีขึ้นครับมีขึ้นนะฮะ ตะกายข้างฝาครับวันนี้ จัดหอยเยอะๆเลยแล้วก็ที่สำคัญที่ผมคิดว่าอร่อยที่สุดในร้านนี้เลยนะครับน้ำพริกไข่ปู อร่อยมาก ผมชอบมาก ไม่ได้กินข้าวเลยกินแค่ข้าวผัดอย่างเดียวอร่อยมากน้ำพริกไข่ปูนี่ โอ้ มันอ่ะมันยังไงไม่รู้หรืออาจจะเป็นเพราะว่าผมเป็นคนชอบกินน้ำพริกก็ไม่รู้นะแต่ว่าถ้าใครมากินร้านนี้ขอบอกว่าต้องสั่งน้ำพริกไข่ปูนะครับอร่อยจริงๆ แล้วก็อันนี้เป็นปูผัดผงกะหรี่นะครับนะ ปูตัวไม่ใหญ่นะฮะแต่สดแล้วก็แต่ ในส่วนของการผัดของเขาอ่ะอร่อยเข้าเนื้อมากๆนะฮะ ก็เป็นกรรเชียงปูเขาแกะมาให้อยู่แล้วนะครับเป็นกรรเชียงสดครับสด ต้องกินแต่ว่าผมกินได้นิดหน่อยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมแพ้พวกกุ้งพวกปูเนี่ยกุ้งอะแพ้สุดๆเลยแต่ว่าปูเนี่ยพอกินได้ นะครับ อย่างที่บอก อย่าลืมน้ำพริกนะอร่อยจริงๆนี่อันนี้เป็นอส่วนครับ อันนี้ก็หอยนางรมเหมือนกันนะแต่เป็นหอยนางรมตัวเล็กนะฮะ อส่วน ถ้าที่กินมานะครับอส่วนร้านนี้ผมก็ว่างั้นๆน่ะที่อื่นอร่อยกว่านะครับสำหรับอส่วนร้านนี้ไม่แนะนำแต่ว่าถ้าอยากกินก็ได้แต่ร้านอื่นอร่อยกว่านะฮะ นี่ทอดมันอร่อยครับอร่อยเลย เหมือนเคยกินที่อยุธยายังไงก็ไม่รู้คล้ายๆอย่างเงี้ยมันจะเหนียวๆหน่อยอ่ะพวกปลากายพวกเนี้ย มันจะกึดๆเหนียวๆอะฮะ อร่อยแต่ว่าผมชอบมันมีอีกอันนึงอ่ะเขาเรียกว่าลูกชิ้น ที่บอกว่าเป็นลูกชิ้นปลากายอันนั้นอร่อยที่สุดเลยเท่าที่กินมาไม่เหม็นคาวเลย นะครับส่วนทอดมันนี่ก็ใช้ได้ เต็มร้อยให้ประมาณ70นะฮะ นี่ อย่างที่บอกนะ แล้วน้ำเนี่ยเขาจะมีน้ำชาเสิร์ฟให้ตลอดเวลานะครับ อันนี้เป็นข้าวผัดครับเขาเรียกว่าข้าวผัดก้ามปูนะครับอร่อยครับ ใช้ได้เลยขนาดเย็นๆแล้วนะ คือจริงผมอาจจะกินของเหลือจากน้องๆนะฮะก็สั่งมาเยอะกินไม่หมดก็ส่งมาให้ผมเนี่ยแหละ อร่อยครับอร่อยข้าวผัด สุดยอด ใช้ได้ ว่าแล้วน้ำพริกอีกรอบหนึ่งบอกแล้วน้ำพริกอร่อยย้ำหลายรอบเหลือเกิน อย่าลืมเนี่ยมากินได้ รู้สึกร้านเข้ามันจะมีช่วงเวลามั่ง90 นาทีอ่ะ 11:30 รอบหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าจะ บ่ายโมงอีกรอบหนึ่งมั้งฮะ มันจะมีอยู่3รอบนะครับต้องจอง อันนี้ขาดไม่ได้เลย ปลากระพงทอดน้ำปลา สั่งมาประมาณ10 คนนี่สั่งมาประมาณ5ตัวนะครับตัวไม่ใหญ่มากนะแต่ว่า ก็ถือว่าอร่อยใช้ได้นะครับของอร่อยมันอยู่ตรงไหนแล้วป่ะปลากระพงทอดน้ำปลาเนี่ยมาอร่อยตรง หางปลากับตัวมันจะกรอบหน่อยแล้วก็ตรงน้ำปลา ที่ไม่ใช่น้ำปลาที่ราดนะน้ำปลาที่ราดกับตัวปลามันจะออกหวานๆนิดนึงอ่ะไอ้ตรงนั้นแหละเด็ดคลุกกับข้าวนี่ผมบอกไว้เลยว่า สุดยอดมากนะครับแต่เราไม่กินข้าวครับเพราะว่าเดี๋ยวอิ่มเกินไปเนาะ มานะครับอันนี้หอยนางรมนะกินไม่อั้นนะภรรยาผมสั่งมาอีกนะกินคนเดียววันนี้2ถาดนะ บำรุงหน่อยบำรุงหน่อยช่วงนี้ เพื่อลูกครับเพื่อลูกนะ ผมเมื่อกี้กินไปเยอะเหมือนกันอันนี้ภรรยากินคนเดียวเลย จัดเต็มนะหอยถือว่าตัวใช้ได้นะครับแต่ว่าไม่ใหญ่มากนะผมเคยกินตัวใหญ่กว่านี้อย่างที่บอก แต่ก็ สดมาก จะมีน้ำพริกเผากินคู่น้ำพริกเผานี่สุดยอดมาก มาลองกินของหวานกันบ้างนะครับโรตีนะในรีวิวบอกต้องกินให้ได้ ก็จะมี2แบบนะครับมีเป็นแบบนิ่มกับแบบกรอบอร่อย อร่อยมากแต่ว่าอันเนี้ยต้องไปต่อคิวรอคิวเองนะครับ คนเขาเยอะนะ อร่อยมากอร่อยมากอันนี้แบบนิ่มเด็ด ครับก็จบแล้วนะครับใครชอบฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ